เฮ้ยแขกมาหาที่แลนด์ เกลือเกลือเกลือ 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 ช่วยกันด้วยเกลือเกลือเกลือ จะโดนกระทืบเปล่า โดนกระทืบแน่เลย โดนกระทืบได้เลย มึงว่าโดนไหมคนดูมึงว่าโดนไหม โดนไหมมึงว่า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 โดนไหม มึงว่าโดนไหม เฮ้ยมันมาเต็มเลย เฮ้ย มึงเอาให้มันหายซ่าหน่อยสฟ้า เดินแรงจัดเมืองจะได้เดือด เฮ้ยกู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  ฉันได้แค่เดินทาง ฮัลโหลครับ
เออผมอยู่สภาเลยนะครับพี่ชาย
อยู่สภาเราใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แป๊บนึงครับคนคนในแก๊งผมกำลังไปอ่ะ
โอเคโอเค
อ่าเดี๋ยวยืนตรงรถไปก็ได้ครับ
ได้ครับออดี้สีน้ำเงินนะครับ
โอดี้สีน้ำเงินโอเคครับรู้เรื่องครับ
โอเคครับ
ฮัลโหลไอโคไปสภายังอ่ะ ไอโคไปสภายัง
โอ้ยพี่ฟ้า
น่าจะกำลังไปมั้งพี่
อะไรเนี่ยพี่ชาย
ไม่ครับ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน้อง
ผมไปเล่น airdrop มาอะไรเนี่ยพี่
พี่ก็เพิ่งไปอดอปมาเหมือนกันน้อง
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตไปตรงอื่นนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับมันแหละ
สามศูนย์ศูนย์เจ็ดสอง
ปวดปวดขา
ครับครับ
อย่างแหลกเลยเหี้ย
อืม
ไม่ไม่ไม่
ฮัลโหลโค
อยู่สภา
ไอออดี้สีน้ำเงินนะออดี้สีน้ำเงินนะ
เออ
โอเคโอเค
ว่าไงครับฮิโรชิมีมีอะไรเปล่าครับ
เย็ดลู มีอะไรเปล่าเย็ดลู ว่าครับโนมานี่
ก็เห็นในทวิตครับมีมีอะไรมีอะไรครับมีอะไร
อ้าวเห็นโพสต์หาพวกผมไม่ใช่หรอผมว่าทวีตถามไงว่าโนมานี่มีอะไรหรือเปล่าครับ
ผมว่าน่าจะมีอยู่ครับน่าจะมีครับถ้ามายิงนอกนอกเกมแบบเนี้ย
นอกเกมยังไงครับ
คือ ไอ้ลากข้าหัวมันไปไกลแล้วครับน้องผมซ่อมรถอยู่แล้วมามายิงมาตามมายิงอีกครับ
ไอ้ใครไปเล่นกับเขาอ่ะมึงออกมาดิ ใครที่ไปเล่นกับเขาอ่ะ
อยากรู้ติด
ฮัลโหลครับผมผมพูดได้ไหมอันนี้ผมก็โดนนะ คือผมไปเอาแบบจะลงไปชุบเพื่อนอ่ะ แล้วคือก็มายิงแล้วก็มาซ้ำอ่ะ
อืม
ไอ้มิวมานี่ก่อนมิว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์มาดีกว่าครับ เมื่อกี้ใครไปเล่นกับเขาอ่ะเมื่อกี้ใครไปเล่นกับเขาบ้าง
มีโกมีโก
ใครอีก
ผมผมเป็นพี่ฟ้าอยู่แปดนะพี่
อืม มึงก็มาอธิบายให้เขาฟังอ่ะ
เนี่ยผมเออผมอยากฟังคนที่มายิงครับติดใจเลยครับ
อืม
ติดใจอะไรครับก็มันยังไม่จบนี่ครับ แล้วผมก็แย่งศพไปนี่ครับ
แย่งเล่นแย่งศพอะไรครับน้องผมซ่อมรถไม่มีศพ
มันคนละคันกันเลยครับ
อ้าวคุณก็ตัดผม
ศพไปไกลแล้วไม่ใช่เหรอ
คุณก็ตัดผมนะผมโดนยิงนะ
แน่ใจเหรอว่าใช่น้องผม
ใช่ครับ
แล้วน้องผมซ่อมรถอยู่ไอ้ข้างหัวก็ไม่มี
นะครับเป็นคนยิงล้อผม
แล้วคือน้องผมอ่ะจอดอยู่ไกลมากกับไอ้ลากข้างหัว
ไม่ไกลนะครับไม่ไกลนะ
แป๊บนึงนะ
ไม่ไกลยังไงครับ
เฮ้ย เฮ้ย SMD มันมาด้วย SMD มันมาด้วย SMD มาด้วย มาแล้ว ไอเสือปืนไป เก็บตาก่อนเลยแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนเราสวนมันอะ
ตีแล้วมันตีแล้วมันตีแล้ว
ไม่เพื่อนเราสวนมันอะมึงดูดินะเพื่อนเราสวนมันอะ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> กูบอกเลยเอาสวนก็เอาดิรอเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ รอเหี้ยอะไรอ่ะ
ยังกากเลยคุย
เฮ้ยมึงชูเพื่อนดิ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  มึงชูเพื่อนดิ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 
ต้องการกระทืบปากมึงไงกูนี่ต้องการ
คุยอะไรไอ้สัตว์คุยอะไรอ่ะคุยอะไรไอ้สัตว์
สัตว์ว่าเป็นเป็นคุยอะไร
อีกหนึ่งไอ้เหี้ย คุยอะไรล่ะมึงคุยอะไรไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้เหี้ยขยะไอ้สัตว์มึงฟอร์มเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงฟอร์มเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยขยะมึงฟอร์มเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ฟอร์มเหี้ยอะไร มึงฟอร์มเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงฟอร์มเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงฟอร์มเหี้ยอะไรฮะไอ้เหี้ยขยะไอ้สัตว์มึงฟอร์มเหี้ยอะไรฟอร์มเหี้ยอะไรเหี้ยขยะไอ้สัตว์ฟอร์มเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงฟอร์มเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ฟอร์มเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ฟอร์มเหี้ยอะไรมึงมึงฟอร์มเหี้ยอะไรมึงหามึงฟอร์มเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ฟอร์มเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ร้องมึงยังมาร้องหน้าแลอยู่เลยเหี้ยกากไอ้กระจอกไอ้เหี้ยโง่
ฟอร์มเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงฟอร์มเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ฮะมึงฟอร์มเหี้ยอะไรมึงฟอร์มเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เหี้ยมึงฟอร์มเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ฮะมึงฟอร์มเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ร้องอีกร้องอีกร้องอีก
ตาย
ร้องอีก
ไปมึงเอาเพื่อนดิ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 
เพื่อนคุยอะไรสัตว์เหี้ย คุยอะไรไหวปะไอ้เหี้ยน้องมึงไหวพวกกูไปสัตว์
แพ้เราไฟเอ็มเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์มึงบัฟเลื้อน ควยบัฟอย่างเลื้อนเลยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เหมือนเด็กหัดเล่นน่ะไอ้เหี้ย
หอนไอ้เหี้ยเลื่อน
ตายควย
ไอ้สัตว์ไอ้กูร้อง เหี้ย เล่นกี่ครั้งก็แพ้กูไอ้สัตว์ อันนี้มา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 ตอนกูไม่พร้อมเก่งมามาเก่งมามาตอนกูไม่พร้อมเก่งมาเก่งมา
ตอนนี้กูพร้อมแล้วมาดิมาดิ
ร้องดิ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 
กูชอบเลยตอนกูพร้อมแล้วเก่งจังเนี่ยมามาดิ
ร้องดิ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 แก๊งเคตลิหอนหอน
ไปมึงเอาเพื่อนดิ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 
ไอ้เหี้ย รีบชุบดิอ่ะรีบชุบดิ เออโง่โง่โง่ดีเอาดิรีบชุบดิรีบชุบดิรีบชุบดิ
โอ้กูตายเย็ดแม่ไอ้กูตายได้ไงวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้คุย
ถ้ากูแพ้ว่ามึงกูยอมกูยอมเลยว่ะถ้ากูแพ้ว่ามึงจริงอ่ะโง่
โอ้ยกูยืนอยู่แลกันมาถึงสิบห้าคนเนาะไอ้สัตว์ มาเปิดตอนพวกกูไม่พร้อมไอ้เด็กเหี้ย คุยโคตรขยะ ไอ้สัตว์ เหี้ยได้ตอนพวกกูไม่พร้อมมันแหละ ไอ้เด็กเหี้ย
เอาศพเอาศพมาแยกออกมาดิเอาศพมาแยกออกมาเอาศพมาแยกออกมา
มึงหารถขึ้นนี่หารถขึ้นนี่ขึ้นนี่หารถขึ้นนี่หารถขึ้นนี่
แพ้แก๊งมึงยอมไปได้เลยสัตว์แพ้แก๊งมึงยอม
ไอ้เหี้ยเห็นตัวยืนหมดเลยเย็ดแม่โดนอีโมมั่วหมดเลยไอ้สัตว์เห็นตัวยืนหมดเลยมึงดูอะ
ยุกมึงแล้วไอ้ครู
เหี้ย
ไหนไหนตัวไหนมันชอบหอนวะตัวไหนมันชอบหอนครับกูไม่พอเลยมึงหอนมากอ่ะมึงหอนเก่งมากป่ะฮะขยะไอ้เหี้ย
ยังไง
ไอ้สัตว์ไอ้ควายมาดิมาดินี่ไงมึงก็เจอกูไงเจอกูยาวๆไงขยะไอ้เหี้ย
ร้องดิร้องดิ
ร้องดิร้องดิ
ร้องดิร้องดิ เหี้ย
ฟังกูดิ
มึงอยู่นี่ทำไมวะ ฟังกูดิ ใช้แก๊งหอนครับไหนไอ้เหี้ยหอนไอ้สัตว์
เก่งตอนนี้กู
ไอ้เลื่อนเลื่อนเลื่อนไอ้เหี้ยเลื่อนไอ้เหี้ยเลื่อนกดแก๊งเล็กไอ้เหี้ยเลื่อนกดแก๊งเล็กไอ้เหี้ยเลื่อนกดแก๊งเล็กไอ้สัตว์ไอ้ขยะ
อย่าป้อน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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเขายิงอ่ะเขายิง
อย่าป้นอย่าป้นอย่าป้น
อย่าป้นนะ
แลมโบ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 เพื่อนแลมโบมึงเห็นป่ะเลยเห็นแลมโบวะ
ไม่ไม่ไม่ใครใคร
เย็ดแม่กูพักไปห้าเดือนกลับมามีปากมีเสียงไอ้สัตว์
น้องดิเหี้ยแก๊งฮิตาลีไอ้สัตว์ ฮิตาลี
กูพักกันไปห้าเดือนกลับมามีปากมีเสียงเลย
ปากหลามกันไอ้เหี้ยอาวุธพวกยังไม่ครบมือเลยสัตว์เก่งกันจังไอ้ควายสัตว์
สัตว์กูถือปากหลามสามแปดคนมึงทำฟอร์มแอคคุยอะไรเหี้ยเลื้อนไอ้สัตว์หอนไอ้เหี้ยร้องดิมึงร้องดิมึงหอนอีกดิควายกดแก๊กเหรอไอ้สัตว์เนี่ยเนี่ยมึงเท่ากูแล้วเนี่ยมึงสูงกว่ากูนิดเดียวเมื่อก่อนอ่ะไอ้เหี้ยมึง ฟอร์มคุยอะไรวะฮะไอ้ขยะไอ้เหี้ย คุยสูงสูงกว่ากูนิดเดียวทำฟอร์มเงี้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยขอโทษครับ
ฮัลโหลฮิตาลีควยตอนกูถือปากหลามกันเก่งกันจังไอ้ควายสัตว์จังไอ้เหี้ยกูแค้นจำไม่เลยสัตว์ จำหมดอ่ะ
ใคร
แล้วโนมานี่มาเอาคืนนะครับ
กูขอให้ดีเหมือนปากนะฝีมือกูขอแบบดีเหมือนปากเลยนะ
มึงอยากได้ปะมึงอยากได้ปะไอ้เหี้ย
มากราบตีนนี่บ่อยให้ฟ้ามากราบตีนเลียตีนกูปะไอ้เหี้ยมึงตีนกูเนี่ยส้นตีนกูปะไอ้เหี้ยแก๊งหอนไอ้เหี้ยหอนกดแก๊งเล็กไอ้สัตว์
จัดเลยจัดเลย
เนี่ยโออมหัวนิ้วโป้ตีกูอะไอ้ฟ้า
แค่นี้มันจัด
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับพี่ชายครับออกจากวงแดงนะครับพี่ชาย
สภาพมึงอะกูอยากเจอในไฟไว้ค่อยกูเล่น
มันเป็นวิธีวิธีครับ
เป็นควยอะไรอะขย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 ะเป็นควยอะไรสัตว์
ไม่บับกันแล้วนะคะไม่บับกันแล้วนะคะ
ปืนสี่ทั้งแก๊ง
คุณไม่นี่กระจอกกระจอก
ไอ้เหี้ยทำไมแมปกูไม่โหลดวะไอ้สัตว์
ขอหมอหน้าเคาน์เตอร์หน่อยครับ
ผมเองผมเองผมเอง เอาด้วยเอาด้วย
ชุบก่อนนะค่อยฉีดยา
รับทราบครับ ต่อ
โอ้ยเฮียอยู่กันสิบแปดคนไอสัตว์โอ้เฮีย
เดี๋ยว
กล้วย
อะไรนะ
ฉีดยาแล้วสักครู่นะ
ฉีดยาต่อคิวเลยฉีดยาต่อคิวเลยตั้งแถวเลย
เออเราชุบก่อนเราชุบก่อนเดี๋ยวค่อยฉีด
ก็ใช่ไงให้เขาตั้งแถวรอ
เฮ้ยเราอยู่กันกี่คนวะเฮียอยู่กันถึงยี่สิบคนไหมนี่
ไม่น่าถึงยี่สิบพี่ดูจากนี้นะ
น่าสิบกว่าคนนะพี่
ก็ประมาณสิบห้า
มาถึงยี่สิบประมาณไหนเหี้ย
ประมาณสิบห้าคนไม่ถึงหรอก
เงินคุณไม่เพียงพอ
ฉีดยาต่อแถวได้เลยนะครับ
เอาไม่มา
ดูเนี่ย
ไอโคไปเอาไอโคไปเอาออดี้ยังอ่ะ
เดี๋ยวผมไปขายผมต้องขายเบ็ดเจ็ดเอาเงินนะ หมอเชียร์ครับหมอ เชียร์ผม
เรียบร้อยครับ
มีคนไหนฉีดยาอีกไหมครับ
ฉีดครับฉีดครับ
ขอบคุณมากครับหมอ
หมอว่างๆครับหมอว่าง
เรียบร้อยครับ
อืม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  กูบอกแล้วมันแค้นไอสัตว์ บอกแล้ว ด่ามันใน airdrop ออกมาข้างนอกมันฉุนเด้ไอ้เหี้ย ด่ามันใน airdrop ออกมาข้างนอกมันฉุนเด้ อี เอ็ม พี พอป่ะน่ะแม็ก อี เอ็ม พี ค้าเพิ่มได้ป่ะแม็ก อี เอ็ม พี อ่ะ
ไม่มีปัญหาสายฟ้าบุ้มบ้ามเลย
โอเค มามึงอยากมีอ่ะพวกกูใช่ป่ะไอสัตว์ฮะ เหี้ย มึงอยากมีอ่ะพวกกูใช่ป่ะ
จำไม่ได้วะแทบจะมากราบตีนกูมาก่อนอ่ะไอ้สัตว์ เอาปากดีจังเลย
ดูครับเพื่อน
มันเปิดเราก่อนใช่ปะ
เราก็สวนนะพี่
เปิดก่อน
เปิดเราก่อน ตัวนี้